คู่เลข 7887 พรรคพวกบริวารช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จได้โดยง่าย สวัสดีค่ะมาพบกับอาจารย์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเลขคู่มิตรคู่สุดท้ายแล้วนะคะนั่นคือเลขของ 78 หรือ 87 นั่นเองค่ะเลขคู่นี้นะคะเรียกว่าเป็นเลขคู่มิตรคู่ใหญ่นะคะมิตรกับพรรคพวกนะคะมิตรกับบริวารหรือว่าลูกน้องนั่นเองนะคะซึ่งบริวารลูกน้องหรือว่าพรรคพวกนี้ค่ะจะช่วยส่งเสริมนะคะธุรกิจของคุณหรือว่าชีวิตของคุณนะคะให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองได้โดยง่ายนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกๆในเรื่องของความหมายของเลขคู่ 7887 กันค่ะสำหรับนะคะความหมายนะคะของเลขคู่นี้นะคะ 78 และ 87 นะคะต้องบอกว่าเลขคู่นี้นะคะเป็นเลขที่เรียกว่านะคะส่งเสริมในด้านของความเป็นเศรษฐีนั่นเองนะคะส่งเสริมในด้านของธุรกิจนะคะที่มีกิจการค่อนข้างใหญ่หรือว่าเป็นนายทุนนั่นเองนะคะเลขคู่นี้นะคะเป็นเลขที่ส่งผลให้ผู้ใช้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างนะคะมีจิตใจที่กว้างดังมหาสมุทรเลยทีเดียวล่ะค่ะนะคะกล้าได้กล้าเสียลุยทุกรูปแบบนะคะมีพรรคพวกเยอะค่ะมีลูกน้องมีบริวารที่ต้องคุมค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับเลขคู่นี้นะคะ ในเรื่องของนะคะการเข้าสังคมนะคะเลขคู่นี้ค่อนข้างที่ชอบในเรื่องของการเข้าสังคมมากๆดังนั้นนะคะการเงินหรือว่ารายจ่ายต่างๆนะคะจะหมดกับการเข้าสังคมมิใช่น้อยเลยทีเดียวละค่ะส่วนในเรื่องของธุรกิจหรือว่าการงานต่างๆนะคะต้องบอกว่าคนที่เหมาะจะใช้ในเลขคู่นี้นะคะต้องเป็นคนที่นะคะเขาเรียกว่ามีกิจการนะคะที่ค่อนข้างคุมลูกน้องค่อนข้างเยอะนะคะหรือเป็นนักปกครองแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับเลขคู่นี้นะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับเลขชุดนี้นะคะยังส่งเสริมนะคะให้คุณนะคะมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคแบบฟุกๆนะคะแล้วก็แบบก้อนใหญ่ๆเข้ามาหาคุณด้วยเช่นกันนะคะสำหรับ 78 และ 87 นะคะใครนะคะที่อยากจะหาเลขคู่นี้มาใช้หรือว่ามาครอบครองบนเบอร์มือถือของคุณนะคะต้องบอกว่าต้องดูพลังของตัวเองด้วยนะคะถ้าพลังงานของตัวเองสอดคล้องกับที่อาจารย์บอกมานะคะคุณสามารถใช้เลขนี้ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะแต่หากนะคะพลังงานหรือว่าพื้นฐานของคุณนะคะยังไม่ตรงกับที่อาจารย์พูดนะคะอย่าเพิ่งหามาใช้นะคะเพราะว่ามันจะส่งผลทางด้านเสียมากกว่าด้านดีนั่นเองล่ะค่ะ และท้ายนี้นะคะเลขคู่นี้นะคะ 78 และ 87 จึงเป็นเลขมงคลและควรหามาใช้ในเบอร์มือถือตามที่อาจารย์บอกมาทั้งหมดนะคะ สำหรับนะคะใครที่อยากจะวิเคราะห์เบอร์มือถือหรือว่านะคะปรึกษาแบบส่วนตัวกับอาจารย์ หรือว่าอยากจะพูดคุยกับอาจารย์นะคะ สามารถติดต่ออาจารย์ได้นะคะทาง LINE แอดนะคะ ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อาจารย์ตอบเองทุกคอมเมนต์นะคะ อาจจะตอบช้าบ้างก็อย่าว่าอาจารย์แล้วกันเนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ